สวัสดีครับพี่น้อง อาหารนักรบครับ อาหารสิงโตอาหารนักรบ กับ โอ้แก้วสดๆครับ เนื้อสดๆนะครับ ต้องกินสดๆพี่น้องนี่แมงวันกันมานี่ไหมพี่น้อง โอ้โอ้มามากินข้าวสวนข้าวแปลงเลยครับพี่น้อง ไป หักผักปุ๊บ อวบมากเลยเอาสองต้นไปเลย นะครับ อาหารนักรบพี่น้องปุ๊บ ปุ๊บ พันครับเอาเนื้อมาพัน อือหือ เอาเนื้อมาพันเอาเนื้อมาพันกินกับผักสดๆ กับแขวขมๆคุยครับพี่น้องคุย ตักใส่เลยราดไปเลยน้ำจิ้มนี่ อือหือ เยิ้มเยิ้ม อือหือ หวานเจี๊ยบ มาผักชีลาวอ่ะที่นี่ ผักชีลาว เดินทางถึงกันพี่น้อง ปั๊บ อือหือ ปั๊บ สวยงามลูกบ้านเดือด มาเด้อผู้ใดอยากเด้อ ผักสดๆผักปลอดสารพิษ อือหือ ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเด้อ